Microsoft Word สามารถใส่สูตรได้นะทุกคนเขามีสูตรให้เราเลือกเยอะมากเลยนะ
Formula เจ็ดร้อยบวกสองสี่สิบอ้าวไม่ใช่โอ้ยกดไม่ติดสองสี่สิบเท่ากับ
เอ่อไอเฮียไอเฮียทำอะไรอยู่อันเนี้ย
เอ้าตกไปก่อนโอ้คำนวณเอาโอ้เป็นล้านเลยไม่ใช่คำนวณอยู่ครับคำนวณอยู่
โอ้โหไม่ใช่ละ คำนวณใน Word เนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคใช้เครื่องคิดเลขนะ ไม่ work ครับทุกคน Microsoft Word สามารถใส่สูตรได้นะทุกคน
เอา ฮะใส่ได้เลยเหรอครับ
วิธีการครับ โอเค ไปที่ป้าย Table Layout เลยครับ
Table เลย
นะแล้วก็มี Formula ครับเขามีสูตรให้เราเลือกเยอะมากเลยนะ
Formula
ถ้าไปดูสูตรนะครับ แล้วก็ยังมีรูปแบบให้เราเลือกได้ เลือกสูตร sum ครับ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะครับ มีคอมมาขั้นที่หลักพัน โอเค กดโอเคเลยครับ ตุ้มนะ สามารถใส่ตัวเลขคำนวณมันได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อยากได้ว่ากี่บาทกี่สตางค์ตรงนี้สำคัญเลยครับ
ครับ ครับ
ใน Excel เขามีสูตรชื่อว่า BAHTTEXT ใน Word ก็มีนะทุกคน โอเค ใส่มาครับ Ctrl เอฟ เก้า ครับ มา
Control เอฟ เก้า
ใส่สูตรแล้วก็เรามาเท่ากับครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขตรงนี้นะ ตรงนี้ต้องพิมพ์ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
มา แล้วก็ backslash ครับนะครับ แล้วก็คูณครับ
คูณครับ
BAHTTEXT ครับ เท่านี้เลยครับ เทคนิคนี้เทคนิคลับครับ Ctrl เอฟ เก้า ครับ เพื่อทำการคำนวณเรียบร้อย แล้วก็กด Ctrl E สักหนึ่งทีครับ ขออยู่ตรงกลาง
แต่กึ่งกลาง
พอดีเลยครับ อ่า ดังนั้นนี่คือเทคนิคเอาไปลองใช้กันได้นะครับ โอเค ไอเฮียเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วครับเลย
โอเคอาเจ้เขาอยากไปไหนเนี่ยฮะ
เจ๊เจ๊
เฮียคะ
ครับผมโอ้
นี่ค่ะพอเฮียใช้หนี้ให้หนูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อคอนโดกันต่อเลยนะจ๊ะ